ล่าสุดที่พัทยาค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เยาวชน ห้า ราย คืออายุเนี่ยเพิ่งจะ สิบสี่ สิบห้า ค่ะ แต่ว่าตั้งตัวเป็นแก๊งลักทรัพย์ แล้วไปใช้อาวุธข่มขู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เป็นชาวคูเวต ซึ่งสุดท้ายแล้วตำรวจจับได้ยกแก๊งค่ะ
Look, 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 Bandy, look, look, this need money.
ไปไหน ไปไหนคะน้อง ตำรวจมาแล้ว เบสเบสไปที่ค่ะ
دقيقة دقيقة.
จ้าออมูซอ ใช่ไหม
อ่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นกล้องเนี่ยคือน่าจะเป็นกล้องจากชาวบ้านที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งมาเจอเหตุอะค่ะพอพอเจอเหตุปุ๊บเยาวชนกำลังก่อเหตุอยู่ข่มขู่จะเอาเงินนักท่องเที่ยวพอเห็นคนมาช่วยก็วิ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีชาวบ้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามค่ะเนี่ยค่ะไล่ตามกันไปแบบนี้ค่ะ ผู้ก่อเหตุก็หนีคนละทิศคนละทางแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าตำรวจรวบตัวไว้ได้ทั้งหมดนะคะพอดีสายตรวจเนี่ยจังหวะนั้นผ่านมาพอดีรวบตัวไว้ได้ในที่สุดแต่ว่า สิ่งที่มันน่าเศร้าสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าเยาวชนอายุ สิบสี่ สิบห้า คือรวมตัวกันเป็นแก๊งเลยแล้วจงใจในการก่อเหตุเลยเคยทำมาก่อนนี้แล้วด้วยแล้วผู้ประสบเหตุล่าสุดก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวคูเวตค่ะนะคะผู้เสียหายเนี่ยก็วิ่งตามผู้ก่อเหตุด้วยนะคะจนสุดท้ายก็รวบตัวไว้ได้ตำรวจเนี่ยนะคะบอกว่าเยาวชนกลุ่มนี้ที่รวบตัวได้ยกแก๊งเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดค่ะอายุสิบห้าปีสองคนอายุสิบสี่ปีสองคนแล้วอีกคนนึงก็คืออายุสิบสามปี
ครับ
จับได้พร้อมกับของกลางก็คือมีดปอกผลไม้ยาวห้าสิบเซนหนึ่งเล่มมีดขออีกหนึ่งเล่มเนี่ยคืออาวุธที่เขาพกไป
อืม
แล้วหนึ่งในนั้นก็เล่าบอกว่า เอ่อ เด็กห้าคนถูกในแม็กอายุสิบเจ็ดปีกับในบีมอายุสิบหกปีชักชวนมาร่วมแก๊งปล้นชาวต่างชาติ
ครับ
ก่อนหน้านี้ไปทำสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่งได้เงินมา หนึ่งพันสี่ร้อย แบ่งกันคนละสองร้อยทีนี้ก็ย่ามใจค่ะเนี่ยก็มาก่อเหตุซ้ำอีกที่นักท่องเที่ยวที่โดนรายล่าสุดในครั้งนี้ก็คือเป็นชาวคูเวตแต่ครั้งนี้ทำไม่สำเร็จแล้วก็โดนจับห้าคนเนี่ยคุณผู้ชมมันน่าเศร้าใจจริงๆนะเยาวชนเราอายุ สิบสี่ สิบห้ามารวมแก๊งกันทำแบบนี้นะคะส่วนนายแม็กกับนายบีมคนที่ชวนเนี่ยตอนนี้ก็หนีไปนะกำลังหลบหนีอยู่ตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหานะคะเดี๋ยวเขาจะต้องสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพแล้วก็ติดตามอีกสองคนที่ยังหลบหนีอยู่เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ไม่แล้วมัน ครับ ใช่ แล้วก่อเหตุกับต่างชาติด้วยนะ
ใช่นะคะอืม
นะเสียชื่อเสียภาพลักษณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ